ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เอาล่ะตรวจสอบข้อมูลล่าสุดกับเสตอสไปแล้วนะคะเรามาวิเคราะห์ต่อยอดกันว่า มันจะจบยังไงนะพี่สำราญช่วงนี้เราจะคุยกับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีนะคะ
ครับครับสวัสดีครับคุณหมิวคุณสำราญและผู้ชมทางบ้านครับ
เอาให้เสรังสีท่านรังสีประเมินสถานการณ์เลย มันจะปิดจบได้ไหมหรือจะยังไงกันต่อเนี่ยดูแล้วเนี่ย
คือวันนี้นะครับเหตุการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่ภูผาเหล็กเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
จนวันนี้เนี่ยมีการปะทะกันหลายจุดนะฮะในเขตพื้นที่ทัพภาค2เนี่ย ผมมองแล้วว่ามันเป็นโอกาสดีแล้วนะครับสำหรับประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
ที่เราจะต้องดำเนินการจัดการกับไอ้ฮุนเซนเนี่ยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ แล้วเราใช้กำลังทางทหารเราให้เป็นขีดความสามารถว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งบกเรืออากาศ นะครับพื้นที่ไหนจะเป็นอธิปไตยของเราเนี่ยเราควรจะต้องเอากลับมาเพราะว่าเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ มันสร้างความชอบธรรมให้เรานะครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันโจมตีเราตลอดเวลาแล้วณปัจจุบันมันใช้จรวด BN 21เนี่ยยิงเข้ามานะครับในเขตพื้นที่ของเรา
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการกับมันเนี่ยได้ในทุกรูปแบบนะครับ เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นสงครามแล้วนะครับซึ่งเปิดแล้ว นะครับ
ครับ เปิดแล้วทีนี้
มันจะหนักถึงขนาดรบกันเต็มรูปแบบเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเลยไหมคะท่านรังสีคะ
ไม่ครับกัมพูชาเนี่ยผมเชื่อมันมีอาวุธไม่เยอะ
อ๋อเหรอ
นะครับเพราะว่าหนึ่งประเทศมันเนี่ยตอนเนี้ยมัน เสียหายทางเรื่องเศรษฐกิจนะถึงขนาดต้องกู้ IMF นะครับเศรษฐกิจภายในเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็รุนแรง แล้วกองทัพของมันเองก็ไม่ได้มีขีดความสามารถ อะไรที่มากกว่าเรานะครับเราเหนือกว่ามันหลายเท่าเพราะนั้นวันนี้เนี่ยต้องปล่อยให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยดำเนินการตามแผนนะฮะที่เขาวางเอาไว้
ค่ะ
และที่สำคัญคือวันนี้เนี่ย ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยโดยนายกเนี่ยนะครับหรือรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย จะต้อง ไม่เจรจาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติที่3ที่4มาเนี่ยเราต้องดำเนินการทางทหารให้เราให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแล้วเจรจาค่อยเจรจาไม่ใช่มาหยุดกลางคันแบบคราวที่แล้วนะครับเพราะมันจะเสียรูปแบบของแผนและยุทธวิธี
อืม
นะเพราะวันนี้กองทัพเขาเตรียมตัวมานานแล้วแล้ววันนี้ไอ้กัมพูชาเองมันก็เผยท่าแท้ว่ามันละเมิดข้อตกลงเรานะ
ครับ
ปฏิญญาสันติภาพขนาดทรัมป์มาเซ็นนะครับประธานอาเซียนมาเป็นพยานนะครับจัดงานอย่างใหญ่โตนะครับแต่สุดท้ายแล้ว ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันก็ตบหน้าทั้งทรัมป์ทั้งอันวา
อืมอืม
นะ
อืม
คือวันนี้จะมาปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า เรายิงมันก่อนตามที่มันชอบโกหกนะกับประชาชนทั้งโลก นะเพราะมันเริ่มยิงเราเนี่ย ตั้งแต่ ไอ้ภูผาเหล็กนะที่เรา เจ็บ2 คนถูกยิงขา1 คนยิงเข้าหน้าอกคนหนึ่งแล้ววันนี้เราก็เสียชีวิตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ตาย1เจ็บอีก3 แล้วมันก็ใช้จรวดเข้ายิงมานะครับในดินแดนของเรา
ค่ะ 8แล้วค่ะเจ็บ 8
นะแล้ววันนี้เองเนี่ย การที่ กองทัพเราใช้กำลังทางทหารไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศเนี่ยก็ถือว่ามีความชอบธรรม
ฮะ
นะครับเพราะมันไม่มีหรอกครับไอ้ประเทศไหนที่ว่าเขายิงมานัดหนึ่งแล้วยิงกลับไปนัดหนึ่งถูกไหมครับเพราะเราก็ต้องปกป้องอธิปไตยแล้วการรบมันต้องชิงความได้เปรียบเพื่อที่อะไรฮะเพื่อที่จะจบลงที่โต๊ะเจรจายังไงเราต้องเจรจามันแต่ต้องเจรจา
ถ้า ครับครับ ถ้าเรา
ในขณะที่สถานการณ์เราเนี่ยสามารถควบคุม
เอาว่าเราต้องชนะในสนามรบก่อนว่างั้นเถอะอืม
ใช่ครับต้องทำให้มันสิ้นสภาพเผาของภัยคุกคามนั้นมันไม่จบ
อ่า อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลวันนี้เนี่ยต้องใจแข็งจิตแข็ง นะครับปล่อยให้กองทัพเนี่ยเขาดำเนินการตามแผนเขา เพราะผมเชื่อว่าไม่เกิน3
ครับ
วัน นะครับ
ไม่เกิน3วัน72 ชั่วโมงจบ
ใช่ครับ ครับสำหรับ
อืม
การที่จะจัดการให้มันเบ็ดเสร็จทำลายจุดยุทธศาสตร์มานะครับและที่ผม
ท่านรังสีท่านรังสี
ตามข่าว
บอกอ่ะ ครับ
เดาว่าอเมริกาจะยื่นมือมาอีกไหมวันสองวันเนี่ยโผล่มาอีก
คือวันนี้เนี่ยถ้าสหรัฐยื่นมือมาเนี่ย
เออ
สหรัฐจะยื่นมือมาคือเรียกไอ้ฮุนเซนไปด่า
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันละเมิดอ่ะถูกไหมครับมันละเมิด
อืม
ปฏิญญาสันติภาพที่ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมันนั่งเป็นสักขีพยานก็แสดงว่ามันเห็นประธานาธิบดีทรัมป์เป็นหัวหลักหัวต่อ
อืม
เพราะอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันยิงก่อนแสดงว่ามันไม่ฟังทรัมป์อ่ะ นะเพราะ
อืม
ในปฏิญญาเขาบอกอยู่แล้วนะว่าห้ามเคลื่อนย้ายกำลังห้ามมีการปะทะคือ ทั้งหมดถ้ามีอะไรก็คุยที่โต๊ะเจรจานี่มันไม่คุยมันเล่นยิงจรวดมายิงปืนเข้าหาเราเมื่อวานมันใช้ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังที่เขาไว้ยิงรถถังอ่ะมันไม่ยิงกำลังพลเราอ่ะคุณคิดดู
ใช่ใช่ใช่
คือมันหนัก
อืม
เพราะแสดงว่ามันไม่สนใจทำหรอกนะไอ้สองพ่อลูกเนี่ย
มาก
นะครับแล้วอันวาเองเนี่ยผมเชื่อว่าก็ต้องพิจารณาแล้วนะครับ
แล้ว
ว่าการที่เป็นประธานอาเซียนแล้วก็มาจัดประชุมเนี่ยแต่ว่าฮุนเซนเนี่ยมันก็ตบหน้า อันวาอย่างแรง
อันวาก็คงไม่กล้าแล้วเหลือเดือนเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> ประธานอาเซียน
ครับ แล้วจริงๆแล้วอันวากับทรัมป์เนี่ยควรจะประณามไอ้ฮุนเซนกับเขมร
อืม
นะว่ามันน่ะละเมิดแล้วมันไม่เห็นทรัมป์กับอันวาเนี่ย นะครับอยู่ในสายตามันน่ะมันถึงกล้าละเมิดขนาดนี้นะครับวันนี้ มันต้อง ต้องประณามมันแล้วกระทรวงต่างประเทศเราไม่ใช่ประท้วงนะแล้วก็หลักฐานทั้งหมดที่มันยิงเราตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันเนี้ย
อืม แต่เราไป
ให้โลกทั้งโลกเขารู้
ขนาดออตตาวาเนี่ยเราเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยนะเราก็ประจานกลางบ้านกลางเมืองกลางโลกอะนะเขาก็ยังไม่สะดุ้งอะไรเลยนะฮะ
ไม่ครับเราก็ต้องทำไปแต่ทำในนามประนามแล้วครับไม่ใช่ประท้วงไอ้การประนามกับประท้วงนี่ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ไอ้การประนามนี่คือเราจะต้อง เอาหลักฐานทั้งหมดที่มันเริ่มยิงเราคนเราเจ็บนะครับแล้วก็เรามีสิทธิ์ตอบโต้อยู่แล้วเพราะมันไม่มีทางหรอกไม่มีประเทศไหนในโลกนะที่ปล่อยให้ฝ่ายหนึ่ง มายิงเราฝ่ายเดียวในคู่สัญญาถูกไหมครับ
อ่า
เราก็ต้องมีสิทธิ์ทำมันแล้วการที่เราจะใช้กำลังเต็มรูปแบบเราก็เพื่อปกป้องอธิปไตยแล้วก็ปกป้องชีวิตมนุษย์ ปกป้องชีวิตของคนในประเทศเรา แล้ววันนี้เนี่ยเราต้องใช้ดำเนินมาตรการเชิงรุกแล้วทั้งทางการทูตแล้วก็ทางการทหาร
อืม ต้องรุกทุกแนวรบว่างั้นเถอะอืม
นะครับ ใช่ไล่คนไหนที่มาพูดโลกสวยเนี่ยสื่อต้องประณามมันด้วยในคนไทยด้วยกันเนี่ยเพราะมันจบแล้วนะครับทหารเราเจ็บตายมาพอแล้ว
อ่า
วันนี้ประชาชนต้องอพยพ4จังหวัดอ่ะคุณคิดดูเลย
อืม
คิดถึงสภาพ คนที่อยู่ชายแดนเขาต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วเกิดโกลาหลขนาดไหนถูกไหมฮะมันไม่ได้สนใจอ่ะ นะ วันนี้เนี่ยสื่อต้องช่วยกันนะประณามมันทั้งไอ้คนในประเทศเราที่มันใจเป็นเขมรนะครับมันต้องจบแล้วแล้วต้องไม่ยอมไอ้คนพวกนี้อีกแล้วนะครับ ที่ไอ้พวกโลกสวยเนี่ยจับมันไปอยู่ชายแดนตอนนี้เลย
คิดว่า อืม <laughs>
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
วันสองวันนี้เนี่ยเผลอๆเขมรก็ไปร้องโน่นอีก UNSC ชิงเราอีก
เราไม่ครับทางการทูตมันร้องเราเราก็ร้องมันไม่เป็นไรก็ประณามมันไป
อ่าไม่เป็นไรนะ
นะครับ
อืม
ก็ว่ากันไปทางการทูตเพราะทางการทูตมันเป็นเรื่องของ วาทกรรมอยู่แล้วนะครับแต่ทางการทหารเนี่ยเราต้องทุบมันวันนี้
อ่า
แล้วจริงๆผมอยากให้เปิดแนวรบกับมันเนี่ย ทั้งทัพภาคหนึ่งทัพภาคสองแล้วก็กองกำลังจำรีตากเลยเพื่อที่อะไรรู้ป่ะฮะ
อ่า
เพื่อที่จะทำให้กำลังมันแตก
อืม
นะครับ
อ่า
เราต้องขยายแนวรบแล้วในสิ่งที่มัน ลุกล้ำอธิปไตยเราในกองกำลังจำรีตาก17จุดเราต้องเอากลับมา
คือในมุม
นะครับแล้วถือโอกาสนี้เนี่ยไอ้บ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยเราควรจะเอามันออกไปได้แล้วนะไม่จับกุมก็ผลักดันออกไป
อ๋อ ไม่ต้องรอหลังปีใหม่นะ
คือวันนี้ผมถือว่าเป็น สถานการณ์ที่ เราเนี่ยมีความชอบธรรมและเราควรจะต้องทำ
อ่า
แล้วงานนี้เราไม่ควรที่จะไปปล่อยมันอีกแล้วเพราะว่า
นะ
มันที่มันกล้าทำกับเราเพราะมันรู้ว่าเดี๋ยวจะมีตัวช่วยมันทั้งในประเทศและนอกประเทศ
อืมอืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วผมเชื่อว่า ประเทศเนี่ยที่เขาจะช่วยเราก็มีเยอะแยะที่เขาเห็นความอัปยศนะของให้การกระทำของทั้ง ไอ้ฮุนเซนเนี่ย
สรุปว่าเรามีความชอบธรรมอย่างเต็มที่ในรอบนี้ ใช่ไหมฮะในการที่จะจัดเต็มเนี่ย
คือวันนี้เนี่ยถ้าเราทิ้งโอกาสนี้ไปเนี่ยนะ
ครับ
เราจะเสียโอกาสครั้งยิ่งใหญ่กับคราวที่รบกัน5 วัน 4 คืน
อ๋อฮะฮะ
แล้วจริงๆไม่จำเป็นต้องกลัวมันแล้วแล้วที่ผมบอกอ่ะไอ้คนในประเทศเนี่ยที่มันยังเป็นใจเขมรอยู่ต้อง ถลกหนังหัวกระชากมันออกมาประจานมันให้คนไทยในประเทศรู้ว่ามันเป็นใคร
เพราะบาง
เพราะวันนี้มันเป็นแก๊งใหญ่ที่ผมบอกอ่ะ
ฮะ ครับครับ
รูปภาพก็เริ่มออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็แสดงว่ามันรู้จักกันหมดอ่ะ
อืม
จะรู้จักกันมา10 ปีที่แล้วหรือว่าอะไรก็ช่างแต่ว่าแสดงว่ามันรู้จักกัน
ฮะ เสแมวเนี่ยวิเคราะห์บอกว่าเขมรจัดสงครามเที่ยวนี้นี่จัดชุดสงครามขึ้นมานี่เพื่อกลบเกลื่อนเรื่องสแกมเมอร์เพื่อหยุดอเมริกาอย่าเพิ่งเข้ามาอะไรประมาณนี้นะ
ไม่ใช่อ่ะผมมองว่ามันต้องการเปิดด่าน
ไม่ใช่นะ ต้องการเปิดด่านอ๋อ
ใช่เพราะถ้าเปิดด่านนี่สแกมเมอร์เกิดขึ้นทันทีกลับมาทันทีการ
เพราะอยู่ไม่ไหว
อืม
ค้าขายกลับมาทันทีเศรษฐกิจที่มันถดถอยอยู่มันก็จะได้กลับมาทันที
ค่ะ
นะทั้งบ่อนการพนันทั้งอะไรคือเปิดด่านเนี่ยมันเป็นหัวใจของไอ้ฮุนเซนมา
อืม
ไอ้สแกมเมอร์มันใส่กระเพาะปิดด่านนี่แหละ
ต้องการเปิด อืม อ่า อ่ะสรุปว่าต้องลุกทุกแนวรบประมาณนั้นนะ ไม่มีโอกาสไหน
ถูกฮะถ้าเป็นผมนะผมเป็นรัฐบาลตอนนี้นะผมจะขยายแนวรบทั้งภาค 1ภาค 2กับกองกำลังจากบริษัทและสิ่งที่มันลุกล้ำอธิปไตยเรามาทั้งหมดเราต้องเอาคืนเลย
โอเค
นี่มันเป็นช่วงนาทีทองยิ่งกว่าคราวที่แล้วเพราะความชอบธรรมเราสูงมากเพราะ
ครับครับ
มันเริ่มยิงกับเราตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเมื่อรุ่งสางมันก็ใช้อาวุธหนักแล้วใช่ไหมครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับท่านรังสี
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้
ขอบพระคุณและสวัสดีพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะคะนี่คือนาทีทองท่านบอกว่าถ้าเราทิ้งโอกาสนี้นะคะเราจะพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่
แต่ถ้าเราดูเพจของทัพบกทางกระแสตอนเช้าอะนะตั้งแต่เช้าเนี่ยนะ นอกจาก BM ที่เราโดนถล่มแล้วนะ แต่ก่อนหน้านั้นบอกว่าปะทะตลอดแนวช่องอานม้าเนิน677อย่างที่เห็นเมื่อกี้ห้วยตามาเลียพื้นที่คณาปราสาทตาเมือนธม แล้วก็หลังเนิน350น้องหมิวปราสาทตาควายกระเช้ากัมพูชา เรียบไม่เหลือ นี่คือแสดงว่าเราตอบโต้ นะเอาคืนหลายพื้นที่เหมือนกันก็รอดูตอนนี้ก็ยังไม่จบนะสงครามยังไม่จบก็เพิ่งเริ่มต้นกันแค่ ไม่ถึงวันนะ ประมาณเกือบวันแล้ว
ค่ะแล้วช่วงนี้
รอดูต่อไป
เราจะปิดท้ายเบรกด้วยวินาทีที่เครื่องบิน F-16 ของประเทศไทย
ครับ
ไปหย่อนไข่ จุดที่ไปหย่อนหนึ่งในนั้นก็คือเป็นคาสิโนนะคะในพื้นที่แถวแถวฝั่งตรงข้ามช่องอ่านมา นี่เป็นภาพจากมอนิเตอร์ของกองทัพนะคะก็มีการนำออกมาเผยแพร่วินาทีตอนที่เครื่องบิน
ครับ
F-16 เนี่ยไปทิ้งระเบิดใส่พื้นที่คาสิโนซึ่งสาเหตุที่ไปทิ้งจุดนี้คือไม่ใช่ว่าเราไปทำร้ายอะไรกัมพูชานะคะแต่จุดนี้ถูกใช้เป็นฐานในการส่งโดรนขึ้นมาสอดแนม
ใช่ใช่อากาศยานไร้คนขับ
เพื่อ ถล่มโจมตีมาที่แผ่นดินของประเทศไทยก็หย่อนลงตรงเป้าค่ะ
คือเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารนะว่างั้นเถอะ นะแต่ใช้คาสิโนเป็นตัวอำพราง นี่นะก็ จัดเต็มไปแล้ว
แม่นยำจริงๆนะคะก็ถ้าเกิดว่ากัมพูชายังไม่หยุดรับรองว่ากองทัพเราก็ตอบโต้อย่างได้สัดส่วนแน่น
จริงๆตรงข้ามกองทัพภาคที่หนึ่งน่าจะจัดหน่อยนะ
อันนี้ภาค2นะคะช่องอันมาอุบลเนาะ
ตอนนั้น อันนี้แหละนั่นอนุวนแต่ว่าเราขอแถวสระแก้วหน่อยตรงข้าม กองทัพภาคที่หนึ่ง
แถวแถวปอยเปตนะคะ
นะ ใช่ใช่
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งดีๆแป๊บหนึ่งในช่วงอยู่ดีกินดีแต่ช่วงหน้าเรายังเกาะติดเรื่องนี้กันอยู่นะคะครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ